ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเป็นไอเดียทำหลอดไฟจากคอขวดนะครับ นี่เอาทำหลอดไฟแบบ เสียบปลั๊กได้นะครับผมก่อนอื่นผมจะใช้ในส่วนของตรงคอขวดนะครับ นี่จะใช้คอขวดแล้วก็ฝา แล้วก็จะมีเป็นพวกปลั๊กอะไรพวกนี้เก่าๆแล้วก็เป็นเต้ารับหรือว่าเต้าหมุนหลอดไฟนะผมนี่ก่อนอื่นผมก็จะเอาตัวหัวปลั๊กเนี่ยมาทำการตัดนี่เลยปอกออกให้เหลือแต่ตัว หัวปลั๊กอย่างเดียว นี่นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะบีบได้นะครับ นี่เราสามารถที่จะบีบเอาสายไฟอันเก่าออกได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดทำการเจาะรู เดี๋ยวไว้ผมจะยัดเอาไว้ในฝา ยัดตัวหัวปลั๊กนี่เอาไว้ในฝานะครับ นี่ ก็ลองจับทับทาบดูนะครับผมนี่ แล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะทำการแต่ง ด้านในฝาด้วยให้ ตัวหัวปลั๊กเนี่ยใส่ได้ให้แบบ ลงไปแบบลึกๆเลยนะครับผมนี่ ใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไว้ผมก็จะหมุนฝาเข้าไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ในส่วนของตัวหลอดไฟจริงๆ ตรงนี้มันเป็นสายไฟยาวนะครับ ผมก็เลยจะเอามาไว้สำหรับ เสียบปลั๊กนะครับผมผมจะเอามาไว้แบบสำหรับแบบเสียบปลั๊กไม่ต้องห้อยสายยาว นี่ผมก็ใช้การนี่ครับผมปอกสายไฟแล้วก็ให้เหลือประมาณนี้นะครับผมแล้วผมก็ใช้ เสียบเข้าไปในตัวหัวปลั๊กเลย แล้วก็ทำการบีบ ก็บีบให้แน่นเลยนะผมนี่ใช้สายไฟเสียบเข้าไปนี่ผมก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ใช้คีมบีบให้แน่นเลย ก็ทำการบีบนี่นะครับผมบีบ ให้แน่นเลย บีบสายไฟตัวหลอดไฟเข้าไปในส่วนหัวปลั๊กนะครับ แล้วก็ทำการบีบให้แน่นเลย เสร็จแล้วแค่นี้ผมก็ทำการยิงกาวอัดไว้นะครับผมนี่ ใช้กาวร้อนนะครับ ยิงกาวอัดไว้เลย แล้วก็หมุนฝา อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาติดนี่เลยติดตรงหัวไฟเดี๋ยวผมก็ใช้กาว นะครับ กาวร้อน เหมือนเดิมนะผมนี่ แล้วก็เอามาทำการติดเอาไว้อย่างนี้เลย แล้วตอนนี้ก็ ใส่กาวไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมนี่แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นหัวปลั๊กหลอดไฟนะครับผมจากคอขวดก็สิ่งประดิษฐ์จากคอขวดพลาสติกนะครับ สวัสดีครับ